หลังจากผ่าแล้วนะครับ ก็ลองดูเนื้อ เนื้อก็เป็นสีออกเหลืองสุกสวยงามนะครับ ค่อนข้างน่ากินเลยทีเดียว ลองปิ้นให้ดูข้างในนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ เนื้อเงาฉ่ำวาว สีเหลืองน่ากินนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ่าดูนะครับ นี่นะครับ ลองกินดู อืม รสชาติออกเปรี้ยวอมหวานฉ่ำ อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีครับ เพียงแต่ว่าลูกนี้มันจะมีความค่อนข้างไปทางสุกแต่ยังไม่ถึงกับสุก เอ่อสุกงอมทั้งลูกนะครับ มันยังมีบางส่วนที่เนื้อยังออกห่ามๆแต่ห่ามแก่ๆแล้ว แต่ก็ดีฮะ อีกแบบหนึ่งไม่เละ